17 ปีที่ผ่านมาเรานับกันจริงๆเนี่ยมันไปถึงระดับมวลชนน่ะประชาชนน่ะความขัดแย้งที่ผ่านมามันพูดกันตามจริงคือมันมีการสูญเสียผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ประชาชนอาจจะไม่ได้รู้สึกไปในทางเหมือนกับที่นักการเมืองหรือว่าระดับแกนนำพูดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราจะเห็นปฏิกิริยาเลยว่าพอมีการตั้งรัฐบาลสลายขั้วเนี่ย ปฏิกิริยาของมวลชนที่เคยร่วมเคลื่อนไหว กับแกนนำมาไม่ว่าจะเป็นสีไหนถ้าเราไปสังเกตปฏิกิริยาเราจะเห็นเลยว่ามันมีอาการของความอกหักอะ แล้วแผลนี้มันยังไม่ลืมคนยังไม่ลืมเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยทะเลาะกันว่ารักทักษิณหรือไม่เอาทักษิณการแก่นกลางของเรื่องชื่อทักษิณ ชินวัตรตอนนี้ ภูมิทัศน์ทางการเมืองใช่ไหมมันศูนย์กลางมันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์คุณเอาหรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์การต่อสู้ในทางอุดมการณ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะที่ไหนในโลกนี้ในประวัติศาสตร์โลกนี้เนี่ย มันเป็นการต่อสู้ระยะยาว จริงๆการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมัน ค่อนข้างแบ่งชัดเลยว่ามันมีอยู่สองขั้วหลักๆนะครับคือขั้วที่เราเรียกกันในหน้าสื่อคืออาจจะเรียกว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตย ถ้าพูดในเชิงอุดมการณ์เนี่ยผมใช้คำว่าเป็นฝ่ายเสรีนิยมก็ได้เสรีนิยมก้าวหน้า กับฝั่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอนุรักษ์นิยม นะครับแต่ว่า ภายในอนุรักษ์นิยมเองสำหรับผมมันก็มีกลุ่มหนึ่งสำหรับผมคือเป็นกลุ่มที่เรียกเป็นจารีตนิยมอย่างกลุ่มฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย วาทกรรมอุดมการณ์ที่เขาสื่อสารออกมาในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า keyword เดียวเลย คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงอย่างพรรคก้าวไกลนะถ้าบอกก้าวไกลเป็นตัวแทน ก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมมีลุงไม่มีเราอย่างนี้ หรือพรรคเพื่อไทยวงเล็บก่อนจัดตั้งรัฐบาลนะพรรคเพื่อไทยก็บอกเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์เปลี่ยนประเทศไทยได้ทันทีอย่างเงี้ยเป็นต้น หรืออาจจะไปดูพรรคแบบพรรคของ ไทยสร้างไทยอย่างเงี้ยก็บอกเหมือนกันว่า อะไรสร้างสังคมไทยเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานใช่ไหมถ้าเราวิเคราะห์ ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่านี่คือ keyword ใจความหลักของอุดมการณ์ที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งของฝั่งเนี้ยก็คือต้องการให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงนะครับเพียงแต่ว่าผมขอโน้ตไว้นิดนึงถ้าอย่างของก้าวไกลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ไปแตะในระดับโครงสร้างแต่อย่างพรรคเพื่อไทยหรืออย่างพรรคไทยสร้างไทยเงี้ย เปลี่ยนแปลงจริงแต่ว่าไม่ได้ไปแตะที่โครงสร้างในทางกลับกัน อย่างของ ฝากอนุรักษ์นิยม keyword เราจะเห็นอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยตอนที่ทำคลิปวิดีโอช่วงหาเสียงใช่ไหมครับแล้วก็เห็นได้ว่าเราต้องการให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปแบบนี้จริงหรือเงี้ยก็เป็นการเล่นกับความรู้สึกคนว่าต้องการให้เปลี่ยนแปลงจริงหรือนะครับ หรือจะไปให้สุดก็ยังมีอย่างบางพรรคที่ชัดเจนอย่างไทยภักดีเงี้ยก็บอกมาเลยว่าคือ เรื่องของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยก็จะมีพรรคเฉดนี้อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นิยม นะครับแต่อีกเฉดหนึ่งในอนุรักษ์นิยมที่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าเราจะเห็น อย่างพรรคภูมิใจไทยบางคนอาจจะจัดเฉดไม่ถูกจะเป็นกลุ่มไหน ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีลักษณะของความเป็นปฏิบัตินิยมอะ pragmatic ใช่ไหมเราดูจาก keyword ของเขาก็ได้พูดแล้วทำ แต่ก็มีเฉดในเชิงอุดมการณ์คือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ต้องไม่ได้มาแก้ไขมาตรา 112 ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนี้ก็จะเห็นเฉดความเป็นอนุรักษ์นิยมในพรรคภูมิใจไทยหรือพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็เป็นพรรคที่ก่อตั้ง เพื่อสืบทอดอำนาจใช่ไหม keyword ของพลังประชารัฐตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เห็นก็คือก้าวข้ามความขัดแย้งนะนี่ก็จะมีโทนของความประนีประนอม นะครับในการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยนะครับหรือ อาจจะมีอย่างพรรคประชาธิปัตย์ เนี่ยเราก็เห็นกันมาตลอดว่าตลอดพัฒนาการทางการเมืองคือเป็นพรรคที่เรียกว่าเป็นอนุรักษ์นิยมจริงๆเลยนะครับแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าโทนของการนำเสนอ อุดมการณ์ของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ไม่ได้ขายความเป็นอนุรักษ์นิยม ในระดับที่เทียบเท่ากับรวมไทยสร้างชาตินะครับเราจะเห็นได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีสโลแกนใช่ไหมสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ ก็คือ แต่ยังยึดถือเรื่องคุณค่าของสถาบันหลักอยู่นะ ผมคิดว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เราเห็นในหน้าสื่อ คือ นักการเมืองที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็น ฟากใดสีใดอย่างเงี้ยเคยเคลื่อนไหวกันมา วันหนึ่ง มาลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดใช่ไหมครับ แล้ว โอเคในเมื่อสถานการณ์มันออกมาว่า มีการจับ รัฐบาลข้ามขั้วระดับแกนนำระดับ ผู้นำระดับนักการเมืองอาจจะพูดได้ไงว่าสลายขั้วความขัดแย้งไม่มีอีกแล้ว แต่ เรื่องของการแบ่งขั้วเรื่องของความขัดแย้งในการเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อยู่ในระดับของแกนนำไงครับ17 ปีที่ผ่านมาเรานับกันจริงๆเนี่ยมันไปถึงระดับมวลชนน่ะประชาชนน่ะ แล้วความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยมันพูดกันตามจริงคือมันมีการสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินนะบางคนบาดเจ็บเสียชีวิตล้มตายกันไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะ มันเป็นเรื่องจริงอะที่มันเกิดขึ้น นะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ประชาชนอาจจะไม่ได้รู้สึกไปในทางเหมือนกับที่นักการเมืองหรือว่าระดับแกนนำพูดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราจะเห็นปฏิกิริยาเลยว่าพอมีการ บอกว่าจะสลายขั้วตั้งรัฐบาลสลายขั้วเนี่ย ปฏิกิริยาของมวลชนที่เคยร่วมเคลื่อนไหว กับแกนนำมาไม่ว่าจะเป็นสีไหนถ้าเราไปสังเกตปฏิกิริยาเราจะเห็นเลยว่ามันมีอาการของความ อกหักอะแล้วแผลนี้มันยังไม่ลืมคนยังไม่ลืม แต่มีคนมาบอกว่าลืมไปเหอะเราต้องเดินหน้าประเทศ อันเนี้ยผมเลยคิดว่า มันอาจจะไม่ได้สลายขั้วอย่างแท้จริง มันอาจจะ เอาไปสู่ความขัดแย้งอีกรอบหนึ่งเหมือนกับเป็นการ ปิดฉากตัดจบตรงนี้ก่อน แล้วกำลังจะนำไปสู่ฉากใหม่ของ การเมืองไทย จริงๆถ้านับตั้งแต่หลังการเลือกตั้งปี 2562 จนถึงการเลือกตั้งปี 2566 เนี่ย บริบททางการเมืองที่มันเหมือนกันเนี่ยคือมันเป็นการเลือกตั้ง ภายหลังเหตุการณ์การรัฐประหารในปี 2557 จุดตัดของ ห่วงเวลาเนี้ย ผมคิดว่าภูมิทัศน์ของการเมืองไทยมันได้เปลี่ยนไป ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยคนเรานะครับทะเลาะกัน ว่ารักทักษิณหรือไม่เอาทักษิณใช่ไหม การแก่นกลางของเรื่องชื่อทักษิณ ชินวัตร นะครับการต่อสู้การ รณรงค์อะไรต่างๆใจกลางอยู่ที่เรื่อง เอาหรือไม่เอาทักษิณ แต่เส้นตัดของเหตุการณ์รัฐประหาร ในปี 2557 เนี่ยตอนนี้ ภูมิทัศน์ทางการเมืองใช่ไหมมันศูนย์กลางมันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์คุณเอาหรือไม่เอาพลเอกประยุทธ์คุณเอาหรือไม่เอาระบอบคสช.ระบอบคสช.มันอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ก็ยังมีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมครับที่เราเห็นกันในการเมือง พอมาถึงปี 2566 มันคือภาคต่อจาก การเลือกตั้งในปี 2562 ผลการเลือกตั้งออกมาปี 2566 ถามว่ามันเป็นคำตอบสุดท้ายไหมผมบอกคิดว่าไม่ใช่คำตอบสุดท้าย การต่อสู้ในทางอุดมการณ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะที่ไหนในโลกนี้ในประวัติศาสตร์โลกนี้เนี่ย มันเป็นการต่อสู้ระยะยาว มันไม่ได้จบ ในการเลือกตั้งเพียง1ครั้งหรือว่า2ครั้ง นะครับ ครั้งนี้ เราเห็นผลการเลือกตั้งออกมาพรรคก้าวไกลชนะ นะครับ 14.5 ล้านเสียงใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยกติกาที่มันเป็นอยู่ ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับ แล้วแต่ท้ายสุดก็นำมาสู่การจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้วอย่างเงี้ยนะครับ คนก็ยังมีคำถาม อยู่ว่า แล้วตกลง มันจะเปลี่ยนได้จริงเหรอใช่ไหมในเมื่อพรรคเพื่อไทยบอกว่าตอนหาเสียงบอกว่าแลน เปลี่ยนได้แต่ว่าต้องแลนสไลด์พอไม่แลนสไลด์เลยต้องไปจับมือข้ามขั้วกับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับณวันนี้วันที่คุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่เป็นการเริ่มต้นฉากใหม่ ของภาคต่อนี้ นะครับว่า สุดท้ายแล้ว ประเทศไทยมันจะเดินไปทางไหนและอุดมการณ์ นะครับไหนที่มันจะเป็นอุดมการณ์ ที่คนส่วนใหญ่นะครับในสังคม อยากให้สังคมมันเดินไปทางนั้นนะครับ